สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูล วิธี แก้ความจนและ แก้หนี้ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ลุงบุญส่งจะให้เห็นนั่นก็คือในเรื่องของ แก้ในเรื่องของความจนก่อน อันดับแรกครับ นี่คือควายครับที่ลุงบุญส่งใช้เป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการแก้จน และแก้หนี้ครับ ที่ลุงบุญส่งพูดอย่างนี้ก็หมายความว่า ลุงบุญส่ง ได้ทดสอบและพิสูจน์ให้เห็นว่า ใช้ได้จริงๆครับ ไม่ต้องเขาเรียกว่าเสียเวลาไม่ต้องไป ในเรื่องของ ความกลัวครับกลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบาก กลัวที่จะเลี้ยงดูควาย นี่คือ ปัญหาครับ แต่ คนเรานั้น ที่ มีในเรื่องของความจนนั่นก็คือในเรื่องของความกลัว นี่ก็เป็นปัญหาสำคัญครับ กลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบากกลัวติฉินนินทากลัว สุขภาพเสื่อมโทรม กลัว ในเรื่องของ ความตายครับจริงๆแล้วนั้นการทำงานหนัก ไม่ใช่เป็นในเรื่องของ ที่จะทำให้เราตายแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น มีความอดทนแข็งแกร่ง ขึ้นอยู่ตลอดเวลา คือมีภูมิต้านทานโรคนั่นเองครับ นี่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะ บอกในเรื่องของ ปัญหาที่มันเป็นเขาเรียกว่า ปัญหา โลกแตกก็ว่าได้ครับเพราะว่า คนเรานั้น ไปเอาสิ่งในเรื่องของ เขาเรียกว่า ในเรื่องของ เสพติดนะครับนะไม่ว่าจะเสพติดในเรื่องของความสุขเสพติดในเรื่องของ เขาเรียกว่า เอาสารเสพติดมาใส่ ไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดหรือสุรา นะครับยาเมาต่างๆก็เสพติดเช่นเดียวกัน นี่คือเราแก้ไม่ตกตรงนี้เองที่เราจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักศีลเข้ามาช่วยแก้ พระพุทธเจ้านั้น บอกเป็นสูตรสำเร็จให้แล้วว่าคนเรานั้น ถ้าจะอยู่เป็นฆราวาส ก็ต้องประยุกต์ใช้ครับ นำเอาหลักอริยสัจสี่และอิทธิบาทสี่ และโลกธรรมแปด นะครับนะในเรื่องของพละห้า อินทรีย์ก็เรียกครับอันนี้เป็นในเรื่องของที่เราจะต้องประยุกต์ใช้นำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ถึงจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จหรือเป็นสูตรความสำเร็จ ที่มันไม่ได้ผลก็เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของศีลเราก็ถือศีลไม่ครบหรือ ถือศีลโดย ถือแต่ปากครับแต่การปฏิบัติไม่มี นี่คือปัญหาครับที่ลุงบุญส่งจะเป็นต้องพูดและเน้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ถ้าเรามุ่งมั่นและจริงจังหรือมีความเชื่อก็อยู่ในเรื่องของ อ่า พละห้าหรือกำลังธรรมนะครับนะ อ่าที่ เป็นคุณนะครับนะห้าอย่างนั่นก็คือหนึ่งความเชื่อสอง อ่าความเพียรสามสติความระลึกได้สี่ อ่าในเรื่องของ อ่าสมาธิใจตั้งมั่นครับห้าปัญญาความรอบรู้เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอน พุทธศาสนิกชนมาเป็นเวลา สองพัน กว่าปี แต่คนที่รู้และเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและดำเนินชีวิตในเรื่องของ ประยุกต์ใช้ในเรื่องของนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเสริมครับ ของรอเก้าเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องประยุกต์ใช้ไม่ใช่ อ่า เราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหรือ ในเรื่องของ เป็นลักษณะศรี ธนญชัย แก้นะครับนะ ปัญหาในเรื่องของ แบบไม่เข้าใจนั่นเอง จึงทำให้เรานั้น อ่า สู้หรือแก้ความจนไม่ได้หรือแก้หนี้ไม่ได้ก็เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมาผูกพันและมา เขาเรียกว่าผูกมัด ในเรื่องของการจำกัด ความรู้ความสามารถของเราให้ด้อยประสิทธิภาพลงไป จึงทำให้เรานั้น เหมือนกับ เป็นทาสของในเรื่องของกิเลสนั่นเองที่อยู่ในหลักอริยสัจสี่ หนึ่งทุกข์ นะครับนะสองสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดสามนิโรธความดับทุกข์สี่มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี่คือทางเดินที่เราจะเป็นที่จะต้องให้พ้นในเรื่องของความยากจนคือประยุกต์ใช้นั่นเอง แต่เมื่อเราประยุกต์ใช้ในเรื่องของฆราวาสสมบูรณ์ เราก็จะเดินต่อไปในเรื่องของ อริยเจ้านะครับนะหรือ อ่าอรหันต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือบุคคลไม่ใช่บรรพชิตบรรพชิตคือคฤหัสถ์คฤหัสถ์นั่นเอง ก็สามารถบรรลุได้ครับแต่ขอให้เรานั้นปฏิบัตินะครับนะอย่างจริงจัง เห็นไหมแล้วครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของเส้นผมบางภูเขาแต่เรานั้นไม่เข้าใจและไม่ค่อยที่จะ ปฏิบัติตาม เราก็ไปหลงในเรื่องของ อ่า ก็บอกตรงๆนะครับนะคนที่ไม่รู้จริงรู้ก็ อาอาจจะ เสียใช้ไปในเรื่องของ ในเรื่องของ ความเห็นแก่ตัวความประโยชน์ส่วนตัวก็แนะนำไปสิ่งที่ ไม่ใช่ นะครับนะ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเป็นในเรื่องของลัทธิอื่น เราจึงหลงทางครับนี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องเน้นครับแต่ลุงบุญส่งนั้น ไม่ใช่ว่าลุงบุญส่ง นะครับนะ ดูแต่คัมภีร์ดูแต่หนังสือดูแต่นั้นแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามก็ไร้ประสิทธิภาพไร้ผลครับ นี่ลุงบุญส่งพิสูจน์ลุงบุญส่งลดละหมดครับไม่ว่าไอบายไอบายมุขต่างๆไม่ว่าในเรื่องของ ความเกียจค้านไม่ว่าในเรื่องของความกลัวไม่เรื่องของความเชื่อ ลุงบุญส่งปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องของสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกทางที่พระพุทธเจ้า สอนชี้ทางให้เรา ให้เรานั้นคิดว่าทั้งหมดนั้น คือ ความไม่เที่ยงเป็นนิจจังอทุกขังอนัตตา นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเองครับ ครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ